สวัสดีครับ มาพบกับช่องอธิษฐานจิต วันนี้มาฟังประสบการณ์หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา ที่คนขายออนไลน์จะต้องมีบูชา เล่าเรื่องโดยอาจารย์เจวัดป่าพระยิ้ม เชิญรับฟังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้อาจารย์จะมาเล่าถึง หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครานะครับหนึ่งใน พระที่นักขายออนไลน์เนี่ยต้องมีนะครับ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราเนี่ยมีทั้ง พระที่เป็นรูปรอยองค์นะครับแล้วก็ลูกอมทองไหลนะครับลูกอมทองไหลเนี่ยมีสามพิมพ์นะครับพิมพ์แรกเนี่ยคือพิมพ์รูปประคำนะครับคือทางวัดเนี่ยได้สร้างเป็นรูปประคำมาแล้วก็มีจี้นะครับมีจี้นะครับแล้วก็ รูปประคำเนี่ยมีทั้งรูปประคำทรงกลมนะครับแล้วก็เป็นจี้ที่เป็นทรงแอปเปิลแล้วก็จี้ที่เป็นทรง บัวตูมนะครับ จี้ที่เป็นทรงแอปเปิลความหมายคืออะไรจี้เป็นทรงแอปเปิลเนี่ยหมายถึง ลาภผล ลาภผล นะครับความสำเร็จนะครับอ, ออกดอกออกผล สำหรับ สำหรับคนที่เก็งกำไร สำหรับคนที่กินดอกสำหรับคนที่ เก็บค่าเช่า สำหรับคนที่ลงทุนไปแล้วไม่เคยเห็นดอกเห็นผลนะครับ Apple พิมพ์ Apple เนี่ยเหมาะมากๆนะครับส่วนดอกบัวตูมดอกบัวตูมนี่คืออะไรดอกบัวตูมคืออันนี้นะครับนี่นะอันนี้คือแอปเปิลนะ บัวตูมนี่คืออ่าสำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรม สำเร็จทางโลกทางธรรมสำเร็จทางโลกคืออะไรการเงินคล่องการงานดีนะครับคือชีวิตไร้อุปสรรค นะครับ ส่วนที่เห็นอีกอันนึงก็คืออ่าเมื่อกี้ที่เป็นหลอดๆเนี่ยคือสีผึ้ง สีผึ้งหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครานะครับอันนี้เป็นทรงรูปประคำนะอันนี้เป็นทรงรูปประคำ หายากมันไม่ได้หายง่ายนะครับเพราะของเก๊มันเดือดดาล ของแท้เนี่ยผิวนี่จะขรุขระแล้วก็แตกเลยสิ้นนะครับแล้วก็รูปเอ่อรูปหลวงพ่อทองเนี่ย อ่ารูปหลวงพ่อทองเนี่ยจะปั๊มแล้วก็บล็อกกลมนะครับจะไม่เบี้ยวจะไม่เอียงนะครับ ส่วนรูปหล่อ ส่วนอ่าส่วนรูปหล่อรูปรอยองค์นะครับรูปรอยองค์เนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยเป็นประธานในการสร้างนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นประธานการสร้างหลวงพ่อโสวัดปากคลองบางครกแล้วก็เกจิเพชรบุรีอีกหลายพระองค์นะครับ สร้างจากเนื้อผงพุทธคุณ ผสมผงธูปผสม เกสรดอกไม้ที่ใช้ในการไหว้พระนะครับผสมมวลสารของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเยอะมากเยอะมากนะครับเยอะมากศักดิ์สิทธิ์มากๆ พุทธคุณนี่คืออะไร การเงินคล่อง การงานดีชีวิตมั่นคง หนุนดวงชะตา แคล้วคลาดนิรันตรายที่สำคัญนะครับพระของหลวงพ่อทองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกอม ไม่ว่าจะเป็นจี้ไม่ว่าจะเป็นสีผึ้ง สีผึ้งหลวงพ่อทองรวมถึงอ่า อ่าพระรุ่นแรกของหลวงพ่อทองเนี่ยอาจารย์จะบอกว่ากันผีกันของได้ดีนักแล กันผีกันของได้ดีมากๆมากๆนะครับมากๆนะครับคือของแท้ของเก๊เนี่ยอาจารย์จะบอกว่ามันมีเทคนิคการดูแต่อาจารย์ไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ ชี้โผงให้ก็ลอกอาจารย์เจอมากเลยนะครับคือหลายคลิปที่อาจารย์พูดออกไปเนี่ยแล้วก็ไปปรับเปลี่ยน ไปไปเขาเรียกว่าเก๊เหมือนนะไปทำไปปรับปรุงพัฒนาให้มันเก๊ก้างใกล้เคียงเลย อาจารย์อาจารย์อาจารย์เลยไม่ไม่ค่อยอยากจะบอกจะสอนจะนะวิธีดูตำหนิเท่าไหร่แต่ถ้าคนไหนถามอาจารย์อาจารย์บอกได้นะครับอาจารย์ครับผมมีเก็บไว้สิบปีดีไหมครับเนี่ยอาจารย์บอกได้แต่ยอมรับยอมรับความจริงนะครับจริงๆแล้วพระหลวงพ่อทองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระรุ่นแรกอย่างนี้นะครับหรือลูกอมทุกชนิดนะครับหรือสีผึ้งเนี่ยอาจารย์จะบอกว่ามันเน้นการเงินคล่อง เน้นการเงินคล่องนะครับเน้นการเงินของเป็นพระเมตตาที่ได้รับความนิยมสำหรับคนขายออนไลน์ทำไมทำไมต้องคนขายออนไลน์นะครับหนึ่ง หนึ่ง ขายออนไลน์เงินอยู่บนฟ้า นะครับพระท่านเนี่ยเป็นพระลอยน้ำมาเนี่ยเป็นพระองค์น้องสุด นะครับของง่าย พระลอยน้ำมานะครับเหมาะคนขายของออนไลน์มากมาก มากมากๆอาจารย์พูดฟังคำนี้แล้วกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยยิ่งเป็นรุ่นแรกนะครับยิ่งเป็นพระรุ่นแรกเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกอมเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ วันนี้อาจารย์มีตัวอย่าง ให้ฟัง สองตอน ตอนแรก ตอนแรกนะครับตอนแรกเป็น เอฟ ซี เนี่ยเล่าเรื่องมาคือที่บ้านเขาทำรับเหมาและก็ขายวัสดุก่อสร้างทำฮาร์ดแวร์นะครับ ลูกค้าติดหนี้ ลูกค้าติดหนี้ คือ เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย การเงินสะดุด การเงินสะดุด เครียดมาก เครียดมากจะทวงก็ไม่ได้ลูกค้าเก่าแก่รุ่นพ่อ ลูกค้าเก่าแก่รุ่นพ่อ เจ้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นเป็นสิบล้านน่ะ เจ้าที่ใหญ่ที่สุดเป็นสิบล้านน่ะ ทวงไงถ้าเขาโกรธจะทำไง เสียลูกค้าไปทำไงเครียดมากเลยครับอาจารย์เครียดมาก ลูกค้าทวงเงินยากอาจารย์บอกเลยนะ อาจารย์บอกเลยนะ เอาลูกอมหลวงพ่อทองไปสักองค์ เอาลูกอมหลวงพ่อทองไปสักองค์อาจารย์แนะนำเลยทรงบัวตูม สมหวังดังใจหมาย สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ลูกค้าเจ้าใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ย มีหุ้นในโรงพยาบาลและทำหมู่บ้านจัดสรรด้วย มาเจอโควิดเข้าไป ค่าตรวจโควิด วันหนึ่ง วันละล้าน วันหนึ่งนะครับรายได้วันละล้านน่ะ ลูกค้าสภาพคล่องกลับมาแล้ว ลูกค้าอะไรสภาพคล่องกลับมาแล้วทำไงนะครับ จับโอ้ไม่ต้องทวงเลยอ่ะ จะเอ่ยปากทวงก็ไม่กล้าลูกค้าชำระตังอ่ะ ลูกค้าชำระตังสิบล้านอ่ะ นี่คือพุทธานุภาพนะครับ แค่ที่ฐานแค่ที่ฐานนี่คือคือไม่ทุนไม่ต้องทวงตังลูกค้าเลยอ่ะ และที่สำคัญลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะครับลูกค้าเล็กๆน้อยๆที่ทำหมู่บ้านเนี่ยเปลี่ยนไซส์หมู่บ้าน จากบ้านเดี่ยวบ้านแฝดกลายเป็นทาวน์โฮมเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนสไตล์บ้านเลยเพื่อให้ขายง่ายและที่สำคัญลูกค้าอีกสามเจ้านะครับทำทำเป็นเฟสเฟสทำเป็นซอยๆนะครับ ซอยหนึ่งเนี่ย ทีละสี่หลังแล้วก็ขายทำสี่หลังแล้วก็ขายทำสี่หลังแล้วก็ขาย เงินไม่จม ลูกค้าทุกคนกลับมามีสภาพคล่อง แค่นั้นแหละครับ ซื้อให้ลูก ซื้อรูป รูปหล่อลอยองค์รุ่นแรก ซื้อรูปพระลอยองค์รุ่นแรก ให้ลูกให้เมีย ให้ญาติ ซื้ออย่างนี้นะครับแจกเลย ตอนแรกตัวเองเป็นลูกอม อาจารย์จะบอกว่าพระหลวงพ่อทองเป็นพระราคาไม่แพงนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้เนี่ย มันมหาศาล อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นะครับลูกอมอย่างนี้แต่ที่เจ๋งๆเนี่ยก็คือ อ่า พิมพ์ พิมพ์แอปเปิลกับพิมพ์บัวตูมนี่อย่างนี้เลยครับที่ที่เจ๋งเนี่ยที่เขาชอบไปตอนแรกอย่างเงี้ย โอ้จังๆเลยนะครับอาจารย์จะบอกไว้ให้ ปาฏิหาริย์อยู่เกิดที่ความศรัทธาอาจารย์พูดคำนี้นะ อาจารย์พูดคำนี้เลย เรื่องที่สอง อาจารย์พูดถึงหลวงพ่อทอง ที่หนุนดวงชะตา อาจารย์มา เอฟ ซี อาจารย์เจอ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับแกขายน้ำแข็งหลอดแกขายน้ำแข็งหลอด คือโรงงานไม่ใหญ่มากแต่ น้องชายของสามีเนี่ยอยากทำด้วย อยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่คนละโซนแต่ไม่ไกลกัน วันดีคืนดี ยอดของฝั่งตัวเองเนี่ยมันมันไม่ขึ้นก็เลยอยากกระเดิบกระเดิบขึ้นมา มาขอพี่ชาย ขาย เกินเขต ของตนเองเข้ามาในเขตของพี่ชาย โอ้ ไม่พอยังปิดหูปิดตาทนได้ มาขอเรียนรู้งานติดตั้งเครื่องให้สอนวิธีการขายให้ ยังมา กินแบ่งเขตลูกค้า นี่น้องสามีนะ พยายามทนอดกลั้น แต่ปัญหานี่คือปัญหานี่คือ น้องเนี่ยเป็นคนชอบเล่นคุณไสยมาก เชื่อไหมครับมีอยู่วันหนึ่งไม่รู้แกอีท่าไหนน้องชายแฟนเนี่ย
ขอขอบคุณ
ออฟฟิศออฟฟิศมันก็คือ
อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้รับฟังนะครับ
มันก็คือบ้านหลังเดียวกันแต่แยกโซนมันเป็น มันสมัยก่อนเขาทำโรงงานให้เช่านะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิตด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้วพอลูกค้าหนีปั๊บเนี่ยเขาก็ทำเป็นโรงน้ำแข็งทำเองเลยแล้วเหลืออีกช่องหนึ่งล็อกหนึ่งเนี่ยเขาให้น้องชายมาเปิดโรงน้ำแข็งเหมือนกัน วันดีคืนดีเนี่ย น้องชายแล้วก็แฟนของเขาเนี่ย เดินมานะครับ เอาอะไรไม่รู้ออกมาป้ายรถขนส่งน้ำแข็ง ป้ายทีละคัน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 ทีละ เชื่อไหมครับแม้กระทั่งรถของพี่ชายเนี่ยที่ไปขนน้ำแข็งอ่ะเพราะว่าลูกน้องป่วยลูกน้องป่วยทีละคนทีละคนจนเฒ่าแก่เนี่ย พี่ชายเนี่ยต้องไปขนน้ำแข็งเอง แต่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่นั้น รถเกิดอุบัติเหตุทีละคันทีละคันทีละคันสลับกับลูกน้องป่วยลูกน้องป่วยลูกน้องป่วยจนกระทั่งตัวเองมาป่วย สามีเนี่ยคนขับรถน้ำแข็งเนี่ยป่วย เครียดละมึงไม่ธรรมดาละมึงต้องมีอะไรสักอย่าง ต้องมีอะไรสักอย่าง มาหาอาจารย์อาจารย์บอกนี่หนูโดนคุณไสยนะ หนูว่าแล้วหนูว่าแล้ว อาจารย์คะหนูอยากได้ธุรกิจคืนแต่หนูไม่อยากปะทะหนูไม่อยากทะเลาะหนูไม่อยากมีปัญหาหนูไม่อยากโดนคุณไสยอาจารย์คะ ช่วยหนูที พระหลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครารุ่นแรกอาจารย์จะบอกหนุนดวงชะตา แก้ร้ายกลายเป็นดี แก้ร้ายกลายเป็นดีหนูลองเอาลองไปก่อนสักองค์หนึ่ง หนุนดวงชะตาไงรู้ไหมครับ หนุนดวงชะตา ซ่อเนี่ยเป็นคนใจถึงอาจารย์ มีอะไรถูกๆหลวงพ่อทองอีกหนูจะเอา เอาไปเลย ลูกอมเอาไปเลยเจ็ดลูก คนละองค์คนละองค์สามีลูกสามีเป็นพระ ตัวเองเป็นพระเช่าเป็นพระไปและลูกอมเนี่ยให้ลูกน้องคนละองค์คนละองค์คนละองค์ เจ็ดองค์ ไม่มีคนป่วยไม่มีอุบัติเหตุ เอ๊ะ ลูกค้า ที่เคยถูกแย่งไป เชื่อไหมครับสามีเนี่ยใจดีมาก ไปบอกลูกน้องไปบอกลูกค้าที่เป็นร้านอาหารบอกต่อไปซื้อน้ำแข็งจากน้องผมนะครับ ต่อไปสั่งน้ำแข็งจากน้องผมนะครับผมรับประกันครับคุณภาพดีส่งตรงต่อเวลา เชื่อไหมครับสองวัน เขามาเช่าของอาจารย์ในวันเสาร์ วันจันทร์ ลูกค้าโทรมา ขอสั่งกับเฮียเหมือนเดิม ทำไมครับ ส่งเลท ร้านเปิดแล้วน้ำแข็งยังไม่มา ร้านอาหารเขาเปิดมายี่สิบปี ไม่มีน้ำแข็งขาย ลูกค้าบ่น โทรจิกสวนหนูอีกด่าหนูอีก ด่าอีกนะครับ โทรจิกรถน้ำแข็งโดนด่าอีก เอ้า ผมจะแคร์หนูจะแคร์ไหมเนี่ย ใช่เรื่องของหนูที่ต้องมาทนบริการของน้องเฮียไหม เฮียมาส่งหนูเลยหนูไม่อยากมีปัญหา ครับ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 เดี๋ยวผมไปส่งครับ ลูกค้าทีละเจ้าสองเจ้าสามเจ้าวนกลับมา วนกลับมาไม่เอาแล้ว ไม่เอา ไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมครับ ลูกน้องของเขาเขาลดต้นทุนเขาเอาใครรู้ไหมครับ เขาเอา คนขับรถที่ออกมาจากห้องขังที่พ้นโทษ เอามาขับส่งน้ำแข็ง แม่งดุชิบหายปากจัดชิบหาย แล้วแม่งสักเต็มตัว ใครไปกล้าสั่งของวะ ลดต้นทุน ลดต้นทุน แล้วเป็นไงครับ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ ลูกน้องขับรถชน ป่วยขับรถชน ป่วยขับรถชน งานมีปัญหาสุดท้ายนะครับ สุดท้าย ลูกค้าก็วนกลับมาหาเขา รู้ไหมครับนี่คือคำว่าหนุนดวงชะตา เนี่ยคือคำว่าหนุนดวงชะตา สิ่งที่เราขาดหายไปยอดขายที่เราหายไปเนี่ยจะเวียนกลับมาหาเราอะไรที่มันเป็นของเราจะเป็นของเรา ร้านอาหารร้านตามสั่งร้านทั่วไป สั่งกับเฮียกับซอคนนี้เหมือนเดิม หน้าบานเป็นกระด้งเลย อาจารย์จะบอกว่านี่คือพุทธคุณของพระรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา อาจารย์จะบอกเลยนะครับนี่คือประสบการณ์ล้วนไม่ได้มาโม้ไม่ได้มาโม้ให้ฟังนะครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจใครที่ทำธุรกิจค้าขายยอดขายหายไปนะครับอาจารย์จะบอกว่าไม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรนะครับสักองค์หนึ่งสักองค์หนึ่งโอเคนะครับรวยๆเฮงนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณอาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มที่แชร์ประสบการณ์ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิตด้วยนะครับสวัสดีครับ